同学们好สวัสดีเด็กๆระดับชั้นอนุบาล3ทุกคนเลยนะคะ เด็กๆบางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเหล่าชื่อนะคะ หน้าตาเหล่าชื่อเป็นแบบนี้นะคะเหล่าชื่อมีชื่อว่า เจิ้งเหล่าชื่อนะคะ เจิ้งเหล่าชื่อหรือเรียกกันว่าเหล่าชื่อออสนะคะเด็กๆโอเคค่ะ เด็กๆค่ะวันนี้เราจะมาเรียนเล่มสีเหลืองกันนะคะ เล่มสีเหลืองจะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สีเหลืองแล้วก็มีเลข1อันนี้คือวิชาเคอเยนนะคะ เป็นวิชาจีนเพิ่มเติมนะคะ เป็นวิชาจีนที่แบบว่ามีการฟังพูดนะคะ เราจะเริ่มเรียนกันในบทที่4นะคะ บทที่4ตี้ซื่อเคอหนี่วอทานะคะ เปิดไปหน้าที่5นะคะ เปิดไปหน้าที่5นะคะ เล่มจะเป็นเล่มสีเหลืองนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนดูคลิปแล้ว โอ๊ย หนูยังไม่มีเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะ มารับได้ที่ตึกอนุบาลนะคะ เหล่าซือครูประจำชั้นเนี่ยได้เตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ สามารถมารับได้ที่หน้าตึกอนุบาลนะคะ เล่มจะเป็นสีเหลืองนะคะ เด็กๆ第四课你我他บทที่4เธอฉันเขา首先先学生词ก่อนอื่นเลยนะคะเด็กๆเราจะพาเด็กๆไปอ่านคำศัพท์นะคะคำศัพท์แรก跟老师读เราจะอ่านพินอินให้เด็กฟังก่อนนะคะ跟老师读四一四四一四再来读一遍四一四เด็กๆคะ四แปลว่าอะไรเอ่ย เลขอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ四แปลว่าเลข4นั่นเอง เด็กๆดูปี่ซุ่นไหมคะ ค่อยๆเขียนทีละขีดทีละขีดแบบนี้นะคะ จำไว้นะคะเด็กๆ四คือเลข4ต่อมา跟老师读呢อี你呢อี你เด็กๆคะหนี่แปลว่าอะไรคะ เก่งมากค่ะหนี่แปลว่าเธอหรือว่าคุณนั่นเอง เด็กๆดูลำดับขีดปิซุ่นในช่องสี่เหลี่ยมนี้นะคะ ที่เป็นตัวสีแดง แล้วลากทีละขีดตามสีดำแบบนี้นะคะ ต่อมา跟老师读乌อ๋อวออูอ๋อวอวอแปลว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะวอแปลว่าฉัน ต่อมา跟老师读อ่านตาม老师นะคะเธออาทาเธออาทาทาแปลว่าอะไรคะเด็กๆเก่งมากค่ะทาตัวนี้แปลว่าเขาผู้ชายนะคะถ้าเป็นเขาผู้หญิงจะเขียนแบบนี้ค่ะจะมีคำว่าหนุ่ยขึ้นข้างหน้านะคะแบบนี้ส่วนข้างหลังเขียนเหมือนกันเลยนะคะคำนี้อ่านว่าทาเหมือนกันแต่แปลว่าทาผู้หญิงนะคะส่วนตัวนี้จะแปลว่าทาผู้ชายต่อมาคำนี้อ่านว่า跟老师读อ่านตาม老师นะคะเฮอายหายเฮออายหายหายคำนี้แปลว่าเด็กเล็กนั่นเองค่ะหายแปลว่าเด็กเล็กนะคะต่อมาคำนี้跟老师读呢与女呢与女เวลาอ่านเด็กๆต้องทำปากจูนะคะ再来读一遍อีกหนึ่งรอบค่ะเน与女女แปลว่าผู้หญิงนั่นเองเมื่อกี้เราซื้อพาอ่านไปแล้วคำว่าหายหายแปลว่าเด็กเล็กถ้าเราซื้อเอามารวมกันนะคะจะได้คำว่า女孩女孩แปลว่าเด็กผู้หญิงนั่นเองนะคะก็老师读一遍อ่านตาม老师นะคะ女孩女孩เด็กผู้หญิงเก่งมากค่ะถ้าเด็กๆฟังไม่ทันนะคะเด็กๆสามารถย้อนคลิปกลับไปฟังแล้วก็อ่านตาม老师ได้นะคะคำศัพท์ต่อมา跟老师读อ่านตาม老师นะคะเนอ่านหนานเนอ่านหนานหนานแปลว่าผู้ชายนั่นเองค่ะเมื่อกี้ที่เราซื้อสอนไปคือคำว่าหายหายแปลว่าเด็กเล็กถ้าเราซื้อเอามารวมกันนะคะจะเป็นจู่สือก็คือหนานหาย หนานหายแปลว่าเด็กผู้ชายนั่นเองเพราะว่าหนานคำเดียวแปลว่าผู้ชาย หายแปลว่าเด็กเล็กพอมารวมกันนะคะไม่ว่าจะเป็นจู่ชื่อของคำว่าหนานหรือว่าจู่ชื่อของคำว่าหายนะคะพอมารวมกันจะได้เป็นคำว่า หนานหายนั่นเอง หนานหายแปลว่าเด็กผู้ชายนะคะก็เหล่าชื่อตู่อ่านตามเหล่าชื่อนะคะเด็กๆหนานหาย อีกหนึ่งรอบค่ะ หนานหาย เก่งมากค่ะแปลว่าเด็กผู้ชาย พอเราเรียนรู้คำศัพท์หมดแล้วนะคะเราจะพาเด็กๆมาอ่าน เคอเหวินนะคะเคอเหวินคือบทเรียนนะคะแต่อันนี้เราจะแยกมาเป็นรูปประโยค รูปประโยคของเราซื้อก็คือจี้จือนะคะ ประโยคแรกเลยบรรทัดแรกนี้นะคะเห็นเมาส์สีแดงๆของเราซื้อไหมคะ 跟老师读一遍อ่านตาม老师นะคะ你是男孩再来读一遍อ่านตาม老师อีกหนึ่งรอบหนึ่งนะคะ你是男孩เก่งมากค่ะ你แปลว่าอะไรคะเมื่อกี้你แปลว่าเธอหรือว่าคุณ是แปลว่าเป็นคือหรือว่าใช่นั่นเองหนานแปลว่าผู้ชายหายแปลว่าเด็กเล็กพอเราเอามารวมกันก็จะแปลว่า คุณ เป็นเด็กผู้ชายนั่นเองเก่งมากค่ะ ต่อมา บรรทัดข้างล่าง นะคะ跟老师读อ่านตาม老师นะคะ我是女孩再来读一遍อีกหนึ่งรอบหนึ่งนะคะ我是女孩เก่งมากค่ะ我แปลว่าอะไรคะเด็กๆ我แปลว่าฉันค่ะ是แปลว่าเป็นคือหรือว่าใช่女ทำปากจูๆไว้นะคะ女女แปลว่าผู้หญิงหายแปลว่าเด็กเล็กพอเอามารวมกันก็จะแปลว่า ฉันเป็นเด็กผู้หญิงนั่นเองเพราะว่า女孩แปลว่า เด็กผู้หญิงนะคะ บรรทัดข้างล่าง ต่อมา ก็老师读นะคะอ่านตาม老师นะคะ他是男人再来读一遍อีกหนึ่งรอบหนึ่งนะคะ他是男人เก่งมากค่ะ ทาตัวนี้คือผู้หญิงหรือว่าผู้ชายคะ ทาตัวนี้คือผู้ชายนั่นเอง是แปลว่าเป็น คือ หรือว่าใช่ นะคะ หนานแปลว่าผู้ชายเหยินแปลว่าคน หนานเหยินรวมกันก็คือผู้ชายนะคะเด็กๆ ประโยคนี้ก็จะแปลว่า เขาเป็นผู้ชายนะคะ โอเคค่ะ เด็กๆคะอ่าน อีกหนึ่งรอบหนึ่งนะคะ跟老师读一遍อ่านตาม老师อีกหนึ่งรอบหนึ่งนะคะเด็กๆ เด็กๆดูเมาส์สีแดงๆตาม老师นะคะ你是男孩你是男孩เธอเป็นเด็กผู้ชาย โอเคค่ะ ต่อมาดูเมาส์สีแดงๆตาม老师นะคะ我是女孩我是女孩ฉันเป็นเด็กผู้หญิง บรรทัดต่อมา跟老师读อ่านตาม老师นะคะ他是男人他是男人เขาเป็นผู้ชาย โอเคค่ะ เด็กๆคะถ้าเด็กๆนะคะ ยังฟังไม่ชัดเจนนะคะ เด็กสามารถย้อนคลิปกลับไปฟังแล้วอ่านตามเราชื่อใหม่อีกหนึ่งรอบหนึ่งได้นะคะ โอเคค่ะ มาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะคะ เราซื้อมีงานท้ายคลิปให้นะคะ โดยให้เด็กเนี่ย คัดคำว่าหนีปีซุนตามตัวอย่างเหล่าชื่อเลยนะคะ จากนั้นนะคะ เขียนคำว่าหนีพร้อมพินอินแบบนี้นะคะ ใช้เนออีหนีแบบนี้เสียงสามนะคะ เด็กๆ คัดตามแบบเหล่าชื่อเลยนะคะ แล้วก็มีคำว่าหวอนะคะ หวอแปลว่าฉันนะคะ คัดตามเหล่าชื่อเลยนะคะ แล้วก็มีคำว่าทา ทานี้ก็จะแปลว่าเขาผู้ชายนะคะ คัดใส่ในไหนนะคะ เราจะอธิบายให้ฟังนะคะ เด็กๆ คัดใส่ในสมุดที่เราซื้อเขียนเป็นคำว่าเคเยน เคเยนก็คือ เป็นวิชาเพิ่มเติมนะคะ ทุกคนจะมีเขียนข้างบนว่าอ3/2นะคะ เราจะแปะให้แบบนี้ แล้วก็จะมีเขียนท้ายข้างท้ายเลยนะคะว่าเคเยนนะคะ ตัวอย่างจะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะลงไว้ให้ในไลน์กลุ่มนะคะ เด็กๆ อย่าลืมไปหัดคัดกันด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วนะคะ เด็กๆนะคะ ฟังคลิปบ่อยๆนะคะที่เราซื้อลงนะคะถ้าคำไหนฟังไม่ทันเด็กๆสามารถย้อนคลิปกลับไปฟังแล้วก็อ่านตามเราสื่อได้เลยนะคะ แล้วก็เราซื้อฝากเด็กๆด้วยถ้าเวลาออกไปไหนนะคะใส่แมสแล้วก็พกเจลล้างมือบ่อยๆนะคะปกป้องกันตัวเองด้วยนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้同学们再见บ๊ายบายค่ะ。